สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับแอดมินฝนนะคะ วันนี้แอดมินจะมารีวิวรถ Toyota Hilux Revo Smart Cab ตัวสูงนะคะ สีขาวรถคันนี้เป็นปี 2022 นะคะ เป็นตัว Mid นี่แม็กเดิมๆจากโรงงานเลยเป็นแม็กอลอยนะคะ ส่วนยางถ้าสึกหรอหรือปีต่ำเกินไปทางร้านเราก็จะเปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง 4 เส้นเลย เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของด้านหน้าตัวรถนะคะ ว่ารถคันนี้ กระจังหน้าหรือว่ามุมด้านหน้าของเขาสวยงามหรือเปล่านะคะ นี่เลย กระจังด้านหน้าของเขาเป็นสีดำนะคะตัดกับสีของตัวรถแล้วก็จะมีสัญลักษณ์เป็นสีโครเมียมอยู่ตรงกลางแบบนี้ ไฟตาคู่หน้าของเขาเป็นหลอดไฟโปรเจคเตอร์วงกลมแบบนี้เลย มาพร้อมกับไฟ daylight ไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันนะคะ ด้านล่างมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนี่ รถคันนี้มีเซ็นเซอร์รอบคันนะคะ เซ็นเซอร์ของเขานี่ เวลาลูกค้า เดินหน้าหรือถอยหลังนะคะ ก็ไม่ต้องกลัวว่าจะชนสิ่งกีดขวางนะคะ เซ็นเซอร์ตัวนี้ของเขาก็จะทำงาน มาดูต่อด้านข้างตัวรถนะคะ มีสติกเกอร์ Toyota 60 ปีติดมาให้ด้วย ด้านข้างก็จะเป็นตัวหนังสือ Hilux เป็นสีดำนะคะ กระจกมองข้างของเขาเป็นสีดำแล้วก็จะมีไฟเลี้ยวติดอยู่ตรงปลายกระจกแบบนี้เลย ตัวพับกระจกของเขานะคะ ก็จะเป็นบานพับแบบ ไฟฟ้านะคะ กันสาดไม่มีมาให้นะคะ ถ้าอยากติดเพิ่มก็แจ้งเซลล์ได้ ที่จะเปิดปิดประตูเป็นสีดำไม่มีที่ครอบกันรอยมาให้นะคะ ภายในห้องโดยสารก็มีขนาดกว้างขวางนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะรีวิวให้ชมทีหลังนะคะ ประตูก็เปิดปิดสนิทฝาถังน้ำมันนะคะ ก็เป็นสีเดียวกันกับตัวรถแม็กไลเนอร์ก็มีมาให้นะคะ ก็อาจจะมีรอยขีดข่วนหรือว่ารอย ตำหนิเล็กๆน้อยๆนะคะ ตามอายุการใช้งาน แต่ก็ไม่มีปัญหาสำหรับในการใช้งานนะคะ ด้านหลังนะคะ นี่เซ็นเซอร์ด้านหลังมีมาให้เรียบร้อยเลยอยู่ตรงกันชนท้ายนะคะกันชนของเขาก็เป็นสีดำนะคะตัดกับสีของตัวรถที่จะเปิดปิดฝาท้ายเป็นสีดำนะคะ แล้วก็จะมีกล้องมองหลังมาให้หนึ่งตัวอยู่ด้านข้างตรงนี้ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่ด้านบนตรงนี้ มีน้ำหนักค่อนข้างเบาเลย ที่จะเปิดปิดฝาท้ายเป็นง่ายนะคะ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของห้องโดยสารนะคะ ว่ารถคันนี้ได้ออปชั่นอะไรมาบ้าง แล้วก็เข็มไมล์อยู่ที่เท่าไหร่นะคะ รวมไปถึงภายในห้องเครื่อง เดี๋ยวแอดมินจะพาไปชมนะคะ เริ่มจากห้องโดยสารกันเลย รถคันนี้จะเป็นตัว Mid นะคะเบาะปรับคนขับจะเป็นเบาะไฟฟ้า ส่วนเบาะคนนั่งจะเป็นเบาะปรับแบบ manual นะคะ คอนโซลด้านหน้าตรงกลางจะเป็นเครื่องเล่นเสียงแบบหน้าจอทัชสกรีน 9 นิ้วก็เชื่อมต่อ FM AM Bluetooth USB ได้เลยลำโพงเสียงดังฟังชัด แอร์ก็เย็นมากๆนะคะ ลูกค้า ด้านล่างนะคะที่ปรับแอร์เป็นแบบ manual นะคะ ก็จะมีที่ปรับความแรงของพัดลมที่ปรับทิศทางของ แอร์นะคะ แล้วก็ที่ปรับอุณหภูมิ รถคันนี้เป็นเกียร์ 6 สปีด เกียร์ถอยจะอยู่ด้านบนซ้ายสุดแบบนี้เลย มีปุ่ม Eco Car มาให้ด้วยนะคะ ก็คือปุ่มประหยัดน้ำมันสำหรับลูกค้าที่เอาไว้เดินทางไกลนะคะ สามารถกดปุ่ม Eco Car ได้เลยนะคะ มาดูตรงพวงมาลัยกันบ้างพวงมาลัยก็เป็นแบบ multifunction ก็มีปุ่มฟังก์ชันต่างๆ กดอยู่ทั้งซ้ายแล้วก็ขวาก็คือปุ่มควบคุมเครื่องเล่นเสียงบนหน้าจอนะคะ ฝั่งขวาจะเป็นปุ่มควบคุมตรงหน้าปัดนะคะ มาดูเข็มไมล์รถคันนี้นะคะ รถปี 2022 เข็มไมล์อยู่ที่ 36,000 กิโลนะคะ ไมล์น้อยมากๆ แอดมินรับประกันเลยนะคะ รถของเราไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักน้ำท่วมมาก่อนนะคะ แล้วก็ไม่เคยกอไหม้นะคะ อันนี้การันตีได้เลย ลูกค้าสามารถนำรถไปเช็คในศูนย์ได้เลยนะคะ มาดูภายในห้องเครื่องกันบ้างนะคะ นี่ ภายในห้องเครื่องก็สะอาดใหม่เอี่ยมเลยลูกค้าฝาครอบเครื่องก็ยังอยู่นะคะ แผงกันความร้อนก็ยังอยู่นี่ สังเกตได้เลยซูมมาใกล้ๆได้เลยนะคะน็อตทุกตัวยังไม่เคยขยับเลยนะคะ มาคุณก็ยังอยู่ครบนะคะเม็ดอาร์ตเม็ดอะไรน็อตทุกตัวก็ยังแต้มสีอยู่เลยนะคะนี่ในส่วนของเครื่องเหลวนะคะ ก่อนส่งมอบถึงมือลูกค้านะคะ ของเหลวต่างๆ อันนี้ทางร้านเราก็จะเปลี่ยนถ่ายก่อนส่งมอบถึงมือลูกค้ารวมไปถึงแบตเตอรี่นะคะ ถ้าแบตเตอรี่เสื่อมนะคะ ก็ทางร้านเราก็จะเปลี่ยนลูกใหม่ให้เลยนี่ก่อนส่งมอบถึงมือลูกค้าลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ ทางร้านเราก็ เช็คตรวจเช็คให้ดีเรียบร้อยนะคะ และที่สำคัญนะคะ เต็นท์เรามีบริษัทที่ได้รับมาตรฐานนะคะ ก็คือบริษัทชิเชอร์นะคะ เขามาตรวจสภาพรถมากกว่า 200 กว่าจุดเลยนะคะ ลูกค้า แอดมินรับประกันว่ารถของเราไม่เคยเกิดอุบัติเหตุเลย รับประกันได้จากทางบริษัทชิเชอร์ก็คือบริษัทตรวจสภาพรถนะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ เจ้าตัวคันนี้ Toyota Hilux Revo Prerunner ตัว Mid นะคะ Smart Cab ตัวสูงปี 2022 ราคาอยู่ที่ 588,000 บาทนะคะ ยังไงก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของลูกค้าด้วยนะคะ ออกรถกับเราง่ายๆเพียงมีแค่บัตรประชาชนใบเดียวนะคะ หรือว่าลูกค้าที่เป็นเกษตรกรนะคะ ก็มีสมุดเล่มเขียวนะคะ ก็สามารถมาออกรถกับเราได้นะคะ ฟรีโอนภาษีพรบนะคะ แล้วก็ของขวัญของแถมอีกมากมายนะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ รถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคาที่ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนคร เดี๋ยวแอดมินฝนขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวแอดมินฝนจะนำรถมาให้ลูกค้าได้รับชมกันอีกนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ